ในตลาดหุ้นเนี่ยมันมีธุรกิจหลายประเภทเลยนะครับ แล้วยิ่งยุคใหม่เนี่ยอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปได้หมด ถ้ามีความสามารถความคิดสร้างสรรค์ และรู้ว่าเงินนั้นอยู่ในอากาศจริงๆ นี่คือธุรกิจแปลกที่หลายๆ คนอาจจะไม่รู้ว่ามีอยู่ในตลาดหุ้นครับ หนึ่ง หุ้น เอส ซี ไอ Service Corporation International ธุรกิจสุสาน ฌาปนสถาน งานศพครบวงจร รายใหญ่ที่สุดในอเมริกา หุ้นงานศพแบบจริงจัง มีทั้งจัดพิธี เผา และขายโลงศพ เป็นหุ้นที่เรียกได้ว่าคนตายเยอะเท่าไหร่ ยิ่งกำไรเยอะ แล้วที่สำคัญ งบการเงินและกราฟหุ้น ปันผล การเพิ่มปันผลก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับ สอง อาร์ โอ แอล Rollins ธุรกิจกำจัดปลวก ยุง แมลง หนู ทั่วโลก เจ้าของแบรนด์ออคิน แปลกยังไง หุ้นที่ฆ่าปลวกเพื่อทำกำไร แต่เป็นธุรกิจที่มั่นคงมาก ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ งบการเงิน กราฟหุ้น ปันผล การเพิ่มปันผล ไม่ได้แย่ สาม ดับเบิลยู เอ็ม Waste Management ธุรกิจบ่อขยะ รีไซเคิล เก็บขยะทั่วอเมริกา แปลกยังไง หุ้นขยะ แต่รายได้มั่นคง แจกปันผลดี ลงทุนในของเน่าก็รวยได้ หุ้น ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยคิดว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จัก เพราะถือเป็นหุ้น Defensive Stock ที่ลดความผันผวนของพอร์ตได้ดีเลย รวมถึงบิลเกตเองก็ลงทุนในหุ้นนี้อีกด้วย สี่ อี ดับเบิลยู ซี แซด European Wax Center ธุรกิจร้านแว็กขนเปิดสาขากว่า หนึ่งพัน แห่งในอเมริกา แปลกยังไง หุ้นถอนขนที่อยู่ในตลาดจริงจัง ราคาหุ้นตกยับ งบการเงินทรงๆ ไม่ดีมาก ห้ามลงทุนตัวนี้เด็ดขาด ห้า เอส พี ซี อี Virgin Galactic Holding เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการบินและอวกาศ การพัฒนาและผลิตยานอวกาศ และให้บริการการเดินทางในอวกาศสำหรับนักท่องเที่ยวหรือนักวิจัย แปลกยังไง การท่องเที่ยวอวกาศถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่และแหวกแนว เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่เสี่ยงและเร้าใจ งบการเงินและราคาหุ้นแย่มากครับ อย่าเพิ่งลงทุน เป็นยังไงกันบ้างครับกับหุ้นแปลก แล้วนักลงทุนมีหุ้นแปลกตัวไหนที่คิดว่าธุรกิจนี้แปลกสุดๆ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับเทพลงทุน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ